ก่อนรับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผลิตก็จะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วนนะครับ ก็ยังคงเป็นรุ่นที่ชื่อว่าเหรียญหน้ายักษ์สองนะครับ เออ นี่ผลิตก็มีมาทั้งหมด หก กล่องนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นกล่องลุ้นสี่กล่อง แล้วก็มีกล่องที่เป็นฝาใสอีกสองกล่องนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าปริศได้รายการอะไรมาบ้างนะพี่นะ Go เหรียญหน้ายักษ์รุ่นที่สองนะครับ ในรุ่นนี้นะพี่นะ เขาก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ทีมงาน RBS จะจัดสร้างนะครับ ก็หาเก็บกันให้ได้นะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันนะพี่ว่าปริศจะได้อะไรมาบ้างนะ ในรายการรุ่นนี้นะพี่ อ่า มา มาดูกัน อือหือ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาแดงนะครับ เออ แน่นะครับ ถ้าเป็นในรายการของรุ่นที่หนึ่งนะพี่นะ เนื้อนี้แพงมากๆเลยนะครับพี่ นะครับ อือหือ สวยนะครับ สวยๆ ความสวยของรุ่นที่สองนะครับ สวยมากๆนะครับ อืม นี่นะครับ ปริก็จะได้เป็นเนื้อทองทิพย์ลง ลงยาแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายเลขกันนะครับ มา เออ วันนี้ปริศไม่ได้เอากล้องมานะ <laughs> อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะครับ เขาจะตอกโค้ดตรงจีวรตรงนี้นะพี่นะ แล้วก็ลงยาค่อนข้างหนาตรงนี้นะครับ อาจจะทำให้ดูไม่ชัดนะ ถ้าดูคร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะได้หมายเลข ห้าสิบเจ็ด นะครับพี่ อ่า นี่นะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ สวยมากๆเลยนะครับพี่ เออ ขอบป้องอ้อยสวยคมชัดนะครับ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นในรายการที่ สิบเจ็ด นะครับ อ่า มา เดี๋ยวดูกันนะ เออ นี่นะครับ สวยนะครับ สวยๆ อือหือ สวยนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับพี่ ด้านหลังเขาก็จะเป็นอักขระยันต์คมชัดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไก่คู่ อ่า เฝ้าทรัพย์นะครับ นี่นะ อือหือ เหรียญนี้ของปริศนี่จมูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวยนะครับ สวยๆ ไป เดี๋ยวไปดูเหรียญที่สองนะครับ ว่าปริศจะได้อะไร อ่า ขยับหน่อยนิดนึง นี่นะครับ มา มาดูกันนะครับ อือหือ นี่นะครับ เนื้อขาวๆแบบนี้นะพี่นะ เออ อันนี้ปริศจะได้อะไรนะครับ มา มาดูกันก่อนนะ เป็นรายการที่สามนะพี่นะ เออ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับพี่ เป็นรายการที่สามนะครับ เนื้อเงินลงยาเขียวนะ อือหือ นี่นะ เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันนะพี่ เนื้อเงินกับเนื้ออัลปาก้านะครับ ลักษณะสีจะคล้ายๆกันมากเลยนะครับ แต่ว่าปริศคิดว่าเขาน่าจะมีการตอกจุดตรงไหนนะครับ เพื่อเป็นการสังเกตนะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเหมือนกันนะพี่นะ เออ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาจะตอกโค้ดอะไรต่างๆนะครับ อยู่ด้านหน้ากันนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ความสวยงามของเนื้อเงินนะพี่ อื้อหือ ขนาดเหรียญค่อนข้างหนักเลยนะ เหรียญใหญ่ด้วยแหละ ปริศว่า <coughs> มา ความคมชัดนะครับของเนื้อเงินนะครับ สวยนะครับพี่สวยๆ ดูนะครับ อื้อหือ สวยงามจริงๆนะครับ เป็นบล็อกคุยพื้นนะครับ ลงยาเขียว <laughs> ยาเขียวเหนียวซับเลยนะพี่นะ นี่นะครับ ถ้าเป็นรายการที่หนึ่งเขาจะลงยาแดงนะครับ รายการที่สองเขาจะลงยาสีฟ้านะครับ อืม สวยนะ ในเหรียญนี้ของปริศจะได้เลข อ่า ต้องเอียงนิดๆนะครับ จะมีเงานะ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ เออ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมีตอกสัญลักษณ์ที่เป็น อ่า พอพานหรือไม่ก็เป็นพัดนะครับ ตรง อ่า สังกตินะพี่นะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ อืม ได้ข่าวว่าเขาจะมีตอกเป็นไก่แจ้ด้วยนะพี่นะ เป็นโค้ดไก่แจ้นะครับ ซึ่งราคาก็น่าจะพอตัวอยู่นะครับ โค้ดที่เป็นไก่แจ้นะ อ่า ดูด้านหลังอีกรอบนะครับ นี่ เนื้อเงินนี้จะไม่ได้ลงยาไก่นะครับ ปริศจะเคยเห็นเขาลงยาไก่ด้วยนะ ไม่มั่นใจว่าเป็นรายการอะไรนะพี่นะ มา เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยนะครับ ในรายการลุ้นกล่องที่สามนะครับ มา มาดูกัน อื้อหือ นะครับ ในเหรียญนี้ของปริศจะได้เป็นเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับ หน้าเงินนะพี่นะ เออ นี่นะครับ คือรายการที่สามสิบเก้านะพี่ มา นี่ อันนี้ซองแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อเงินปริศยังไม่ได้แกะซองนะครับ <laughs> มา มาซูมดู เนื้อแบ็คโรเดียมกันนะครับ เออ แน่นะครับ สวยๆนะพี่นะ พื้นสีดำมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อื้อหือ แสงสะท้อนเนาะ ทำให้เห็นแบบรายละเอียดได้แบบยากหน่อยนะครับ แต่ว่าเหรียญจริงสวยมากๆ ชัดมากๆนะพี่นะ อันนี้จะเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมหน้าเงินนะครับ เหรียญนี้ปริศจะได้หมายเลขสิบสี่นะครับ มา นี่นะครับ จะตอกเลขฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะตอกเป็น อ่า พัดนะครับ เห็นไหมพี่ อ่า เป็นพัดนะครับ จมูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่นะ อันนี้ไม่ใช่งานหน้ากากนะครับพี่ จะเป็นงานแบบเหมือนเป็นสีนะครับ ปัดทอง ปัดเงิน อะไรปัดนาค อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นการปัดหรือเปล่านะ โอ้โห สวยนะครับ สวยๆ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเงินนะครับพี่ ตรงที่เป็นอักขระยันต์เห็นไหมครับ สวยนะ เงิน ตรงยันต์ ตรง อ่า ถุงทอง ตรงไก่นะครับ แล้วก็ตรงชื่อรุ่นนะพี่นะ นี่ จะเป็นเงินนะครับ ปัดเงิน ส่วนพื้นนี่จะเป็นแบบสีดำแบบวาวๆเลยนะพี่นะ สวยนะครับ สวยๆ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมนะครับ อืม สวยจริงๆ สามเหรียญผ่านไปแล้วนะครับ ในรายการลุ้นนะ มา กล่องสุดท้ายนะครับ ในรายการลุ้นนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ เออ แน่นะครับ จะคล้ายๆเนื้อเงินเลยเห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าแกะหรือยัง อืม ยังนะครับ มา เดี๋ยวรีบใช้กรรไกรแกะเลยดีกว่า นี่นะครับ จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้านะครับพี่ สวยนะครับ สวยๆ เออ แน่นะครับ วิบวับวิบวับเลยนะครับ เหมือนเนื้อเงินเลยนะพี่นะ ดูนะครับ เออ เดี๋ยวปริศต้องไปหาวิธีแยกแล้วล่ะว่าเนื้อเงินกับเนื้ออัลปาก้าเขาแยกกันตรงไหนนะพี่นะ เห็นไหมครับ เหมือนนะ นี่ก็ นี่ก็เป็นอีกเนื้อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับ ที่ปริศชอบมากๆเลยนะครับ ถ้าเหรียญรุ่นไหนรายการไหนนะครับ ปริศไม่ได้เนื้อเงินนะ ปริศก็จะเก็บเนื้ออัลปาก้านะพี่นะ ในเหรียญนี้นะครับ ปริศจะได้หมายเลข หนึ่งเก้า อ่า อะไรวะ หนึ่งเก้าสาม นะครับพี่ นี่นะ น่าจะใช่นะ หนึ่งเก้าสาม นะครับ เออ นี่ คมชัดอยู่นะครับพี่ ตัวเลขตอกชัดเจนนะ โอ้โห สวยนะครับ สวยๆ เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้านะครับ หน้าหลวงพ่อสวยจริงๆนะพี่นะ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เออ เสียดายเนาะ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของหน้ายักษ์แล้วนะครับ ปิดตำนานเหรียญหน้ายักษ์นะพี่นะ อ่า ตรงนี้นะครับ เขาก็จะตอกเป็นพัดที่ไม่มีรัศมีนะครับ อืม นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้นะครับ สวยนะครับ สวยๆ ไป ด้านหลังกัน เห็นไหมครับ สวยนะ วิบวับวิบวับเลยนะครับ เห็นเส้นคมชัดมากๆเลยนะพี่นะ เออ นี่นะครับ มา เดี๋ยวพี่ลองเอาเทียบกับเนื้อเงินดูนะ ด้านหลังจะเป็นลักษณะสีคล้ายๆกันหรือเปล่า อ๋อ นี่นะครับ เนื้อเงินเขาจะดูใสหน่อยนะพี่นะ ส่วนถ้าเป็นอัลปาก้าจะออกเหลืองนิดๆนะครับ ในรุ่นนี้นะ เราก็สามารถแยกได้ด้วยแบบตาเปล่าได้นะครับ อืม ส่วนเลขโค้ด ปริศไม่มั่นใจนะครับว่าการตอกเลขโค้ดจะมีลักษณะเหมือนกันไหมนะ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ เขาก็จะตอกพัดแล้วก็มีรัศมีนะพี่ ส่วนอัลปาก้านะครับ ก็จะเป็นพัดเฉยๆนะ นี่นะ อ่า มา เดี๋ยวไปดูในรายการ อ่า กล่องพิเศษนะครับ อันนี้มาดูรายการนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่แกะนะครับ เออ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ นี่นะครับ ในกล่องนี้นะพี่ ปริศจะได้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ใช่ไหมนะ หรือว่าเป็นเนื้อชนวนนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญแจก น่าจะเป็นแจกยกลัง หรือไม่ก็แจกศูนย์จองนะครับพี่ ถ้าปริศจำไม่ผิดนะ เออ ไม่ชัวร์นะครับ อืม ขอแกะดูก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในซีนแล้วกันเนาะ เออ นี่นะครับ สวยนะพี่นะ หน้าคมชัดนะครับ ในเหรียญนี้นะพี่ อือหือ นะครับ น่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินแหละ ปริศว่า ก็ตรงจีวรหรือสังกตินะครับ เขาก็จะตอกคำว่าแจกนะพี่นะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ จะมีคำว่าแจกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหมายเลข ซึ่งของปริศจะได้หมายเลข แปดเก้าแปด โอ้โห สวยนะสวย ได้ แปดเก้าแปด นะครับ เออ นะ สวยนะครับ ดูคลาสสิกนะ ก็จะ ก็จะลงยาแค่จีวรเท่านั้นนะพี่นะ สวยนะพี่ เออ นะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ในเหรียญนี้เขาก็จะมีความพิเศษคือเขาจะลงยาไก่คู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะลงยาไก่ด้วยนะ อ่า สวยๆ จะเป็นลงยาเขียว หงอนแดง และ แล้วก็หางสีฟ้านะครับ ทั้งสองตัวเลยนะพี่นะ เออ สวยนะครับ สวยๆนะ รู้สึกว่าเหรียญที่เป็นเหรียญแจก เหรียญยกลัง หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะลงยาหลังไก่นะครับ มา มาดูกัน มา เดี๋ยวนะครับ มาเปิดกล่องนี้นะครับ ปริศจำไม่ได้ว่ากล่องนี้จะเป็นรายการอะไรนะครับ เขาก็จะเขียน หนึ่งจุดห้า นะพี่นะ อ่า ในซีนเดิมนะครับ อันนี้ก็ปริศนะครับ ได้มาจากเชฟเชนนะครับ เขาก็จะแบ่งปันมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะพี่นะ อ่า ก็พูดถึงเชฟเชนนะครับ ก็ฝากติดตามใน Facebook เขาด้วยนะพี่นะ เขาก็จะมีพระหลายรุ่นนะครับ โดยเฉพาะรุ่นหน้ายักษ์นะครับพี่ เออ ถ้าอยากแบ่งปันก็ลองสอบถามได้นะครับ มา มาดูกันนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นลงยาหลังไก่ อันนี้นะครับก็จะเป็นลงยาไก่ด้านหลังนะพี่นะ แล้วก็ถุงทองจะเป็นเงินนะครับ เออ ปริศไม่มั่นใจว่าเป็นงานหน้ากากด้วยไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะพี่ มาดูด้านหลังกันก่อนนะ โอ้โห นะครับ อ๋อ เป็นลงยาไก่ แล้วก็ลงยาถุงเงินนะครับพี่ เป็นลงยาขาวคล้ายๆกับขาวมีเกล็ดด้วยนะครับ เหมือนเป็นเกล็ดคริสเตอร์เนาะ เขาเรียก glitter ไหมเอ่ย ที่เป็นแบบวิบวิบวับวับเหมือนแบบเงินเงินทองทองอะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ สวยๆ หืม สวยจริงๆนะพี่ เดี๋ยวดูซองก่อนนะครับ น่าจะออกง่ายไหมนะ อ๋อ นี่จะแตกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปริดนี้ดีกว่า เนื่องจากซองเขาแตกแล้ว อ่า นี่นะครับ โอ้โห มา มาดูความสวยสดงดงามของรายการนี้ได้เลยนะพี่นะ อันนี้จะเป็นรายการที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น อ่า จะเป็นในชุดเนื้อทองคำนะครับพี่ เป็นเหรียญ อ่า เนื้อทองทิพย์นะครับ อือหือ สวยนะครับ ลงยาไก่สีส้มหางแดงนะครับ สวยนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะพี่นะ ไป อือหือ สวยงามนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ จะเป็นเนื้อทองทิพย์งานหน้ากากนะพี่ เป็นหน้ากากทองทิพย์ซาตินนะครับ อันนี้จะเป็นงานหน้ากากนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะซ้อนอยู่นะครับ เน่นะ เออ ชัดเจนนะพี่นะ เป็นงานหน้ากาก เป็นหน้ากากทองทิพย์ซาตินนะครับ ในเหรียญนี้ปริศจะได้หมายเลข หกเก้าหนึ่ง อื้อหือ สวยสวยสวย นี่นะครับ หกเก้าหนึ่ง นะครับ สวยมากนะครับพี่ งานหน้ากากก็จะเป็นหน้ากากทองทิพย์ซาตินนะครับ เขาก็จะเอาเนื้อทองทิพย์นั่นแหละมาทำซาติน แล้วก็เอามาใส่ในงานทองทิพย์อีกทีนะพี่นะ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับองค์หลวงพ่อนะครับ สวยนะพี่ดูนะ เออ มีชีวิตชีวามากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ปริศอยากเชียร์นะพี่นะ ยังไงก็หาเก็บให้ได้นะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะ จะเป็นรายการไหนก็ได้นะครับ ปริศเชียร์นะ แล้วก็นี่ไงครับพี่ ที่ปริศพูดถึงตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าเขาจะมีต่อไก่ด้วยนะพี่นะ ซึ่งเป็นรายการที่แบบตอนนี้น่าจะเป็นที่นิยมมากๆนะครับพี่นะ เป็นต่อไก่แบบนี้นะครับ อือหือ สวยนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นในรายการจองนะครับพี่ ในชุดทองคำนะ ถ้าปริศจำไม่ผิดนะครับ มา อันนี้ก็คือจะเป็นเหรียญหน้ายักษ์ของปริศนะครับ อ่า กี่ อ่า กี่เหรียญเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในห้าเหรียญล่าสุดนะครับ ที่ปริศได้มานะพี่นะ เออ แน่นะ มา เดี๋ยวมาดูทีละเหรียญอีกรอบนะครับ <laughs> อ๋อ เป็นหกเหรียญนะครับ เออ ไม่ใช่ห้านะ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งเมื่อกี้นะครับ เป็นทองทิพย์ หน้ากากทองทิพย์ซาตินนะครับ เป็นในชุดแจกหรือว่าในชุดทองคำนะครับ ในเหรียญที่สองนะพี่นะ ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะพี่ อันนี้ ซึ่งในรุ่นแรกนะครับ รายการนี้ราคาแรงมากๆนะพี่นะ เป็นทองทิพย์ที่แพงที่สุดนะครับ ในรุ่นที่หนึ่งนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับ หน้าเงินนะพี่นะ เออ นี่ สวยๆ นะครับ ในเหรียญถัดมานะพี่ ก็จะเป็นเหรียญแจกนะครับ แต่ว่าปริศไม่มั่นใจว่าแจกยกลังหรือว่าแจกศูนย์จองนะครับ อ่า ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะพี่ ด้านหลังจะมีลงยาไก่นะครับ เหรียญที่ห้านะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้า อ่า ลงยาฟ้านะครับ เหรียญสุดท้ายนะพี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับ นี่ เป็นรายการที่สามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในเหรียญรุ่นนี้นะ พี่ๆหาเก็บกันหรือยังเอ่ย ได้กันกี่เหรียญแล้วครับ ปริศก็อยากจะบอกว่า หาเก็บให้ได้นะครับ ใน ในรายการนี้ในรุ่นนี้นะพี่นะ ของทีมงาน RBS Amulet นะครับ ยังไงทีมงานนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับพี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศหน่อยนะ แล้วมาติดตามกันว่าคลิปวิดีโอหน้า ปริศจะไปปิดเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ อื้อหือ สวยๆ